สวัสดีครับพบกับช่องวัวเมืองลำปางเนาะวันนี้ก็อีกหนึ่งวันครับเนาะเอา กล้วยมาฮืองัวนะครับเล็กสวัสดีครับก่อน
ครับ
ครับมาเก็บมาเก็บครับใบครับเนาะ ได้เอากล้วยมาฮืองัวนะครับเนาะ ครับดูตัวเล็กเอากล้วยฮืองัวครับ นี่เป็นอาทิตย์เนาะเราเอาตัวเล็กมาตัวครับมาเอากล้วยฮืองัว กล้วยฮืองัวครับ ดูบรรยากาศตอนเอากล้วยให้งัวเนาะงัวงัวบ้านๆงัวป่าๆครับ มาครับตัวเล็กเอากล้วยมาให้งัว กล้วยให้งัวครับ เดี๋ยวดูต่อเอากล้วยให้งัวกันนะครับ นั่งหลบดี กล้วยให้งัวนะครับ มาครับตัวเล็กเอากล้วยให้งัว หมดแล้ว ก็แล้วใครเข้าไปดูนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมมาลำปางครับเนาะ เอาภาพบรรยากาศเอากล้วยให้น้องวัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนาะกล้วยให้งัวนะครับ กล้วยให้น้องงัว ก็ได้ปล่อยไปสามตัวครับเนาะ นี่เลยนี่สิบสิบสามตัวนะครับ น้องงัวครับ วัวแดงมีสี่ตัว ครับ วัวแดง ตัวนี้อยากกินกล้วยต่อละกล้วยหมดละ นะครับ กล้วย งัวครับ นะครับงัวตัวนี้แดงก่อนครับ นะครับ วัวแดงมีสี่ตัว มาปูผมไปตัวนะครับตัวนี้นะครับ อยากกินกล้วยละกล้วยหมดละยามได้กินกล้วย ตอนนั้นก็ยังเป็นแผลเลยนะครับเนาะ ตัวที่เป็นแผลนี่ก็ยัง เป็นแผลเหมือนเดิมแต่ตัวนี้ก็ยังกินกล้วยเขาเนาะแต่มันกลัว สยามันเลยบอกเข้ามานะครับ เราไปดูไอ้เป็นล้อมคอกงัวนะครับเนาะนะครับ
อ๋อเล่นทางเหี่ยวเด้อเนาะ
นี่ไอ้เป็น ล้อขุดหลุมนะครับที่ แจงก็เอาเพียงหมูบนนี้นะครับเนาะเพราะว่าเป็นเคยไว้ก็ปีนะครับ
มีการอย่างเงี้ยเลย
อันนี้เป็นว่าของแกนี่ยังได้เป็นคนที่เจ้าที่สองครับเนาะ แต่เจ้าฝั่งโน้นเนี่ยมาเนี่ยแต่ว่าเจ้าปูนี่จะมีน่ากลัวนะครับ นี่ครับ งวงแกกำลังมาละมาได้ หกเจ็ดตัวอยู่ครับ นี่เป็นยังเหรอ นี่ฟักแก้วฟักทองนะน้ำแก้วนะครับ ที่เป็นเขาเขาวันนะครับ ยังงัว ก็ประมาณนี้ครับเนาะใครเข้ามาดูเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัวเมืองลำปางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ